สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมตั๊กฐิติกร ทิพย์มณเฑียรเช่นเคยนะครับเจอเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์แบบนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้ขับรถกลับบ้านนะครับฟังข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะช่วงนี้เองก็เดือนตุลาคมแล้วนะครับก็เป็นช่วง High Season ที่หลายคนเองเนี่ยก็เริ่ม checklist ละว่าเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับแล้วก็หนึ่งอุตสาหกรรมที่ถือว่าเก็บเกี่ยวผลดีจากเรื่องของ season ท่องเที่ยวแบบเต็มๆนั่นก็คืออุตสาหกรรมการบินนั่นเองเราลองมาพูดคุยกับธุรกิจสายการบินกันดีกว่านะครับว่าในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเรื่องเส้นทางการบินใหม่ๆแล้วก็เทรนด์การท่องเที่ยวของคนไทยนะครับวันนี้เองเนี่ยเราจะพูดคุยนะครับกับทางผู้บริหารของสายการบินไทยไลอ้อนแอร์นะครับคุณณัฐพร โกมลสิทธิ์เวชนะครับหัวหน้าฝ่ายพาณิชย์สายการบินไทยไลอ้อนแอร์ครับสวัสดีคุณนันท์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับให้เกียรติรายการเรานะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ครับมาคุยกันช่วงตุลาคมแบบนี้ก็แน่นอนเข้าสู่ช่วง High Season แล้วนะฮะณตอนนี้เองน่ะเราเห็นเทรนด์การเดินทางของคนไทยในตอนนี้ยังไงบ้างครับถึงช่วงของการเดินทางช่วงปลายปีแบบนี้ฮะ
เอ่อในช่วงปลายปีนะคะ ก็จะเหมือนเหมือนเดิมก็คือว่าคนไทยก็จะเริ่มท่องเที่ยวมากขึ้น เราก็จะเห็น
ครับ
Booking นะคะ ที่เข้ามาในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ย ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะเป็นลำดับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของอากาศดีด้วยปิดเทอมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเป็น high season ของของไทยตามปกติอยู่แล้วด้วยค่ะคุณตั๊ก
อืมครับปีนี้เองเนี่ยเราคาดคาดการณ์ว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วไหมครับ
คาดการณ์ว่าการท่องเที่ยวในในไทยนะคะ น่าจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว แต่ก็ด้วยสภาพเศรษฐกิจนะคะจริงๆการท่องเที่ยวมาทั้งทั้งปีของปีนี้เนี่ย
อืมๆ
การท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นในแง่ของเอ่อจำนวนผู้โดยสารที่เดินทาง แต่ว่าเราในแง่ของผู้เอ่อผู้ที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็คาดหวังว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะสูงมากกว่าที่เราเห็น แต่ว่าในช่วงอาจจะช่วง
อืม
quarter สามที่เป็นช่วง low เนี่ยอาจจะ drop ลงไปมากหน่อยนะคะ
ครับ อืม
ก็คาดว่า คิว สี่ เนี่ยจะกลับขึ้นมา อาจจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วบ้าง แต่อาจจะไม่ได้สูงมากค่ะ
อืมครับอันนี้เป็นของของไทยเที่ยวไทยใช่ไหมครับ
ของไทยเที่ยวไทยใช่ค่ะ
อ๋อครับถามถึงไทยเที่ยวนอกบ้างเพราะว่าตอนนี้มันมี trend หนึ่งที่ที่น่าสนใจก็คือเงินบาทแข็งค่ามากนะครับในช่วงนี้เองเนี่ย
อ๋อ อืม
มันมีผลต่อการที่คนไทยเนี่ยแห่ไปเที่ยวนอกกันเยอะขึ้นไหมครับ
มีผลไหมเหรอคะเอ่อจริงๆแล้วคนไทยที่เที่ยวนอกในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่วางแผนล่วงหน้าไว้อยู่แล้วนะคะแต่มีโอกาสที่เป็นไปได้ว่าจะทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ครับ อือฮึ
หรือว่าใช้ระยะเวลายาวขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ในการที่จะท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเงินบาทแข็ง แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงมากกว่าของเงินบาทแข็งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องคนต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าพอเงินบาทแข็งเนี่ยก็ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนนะคะมีมีผลทำให้ความรู้สึกของคนต่างชาติที่มาเที่ยวเนี่ย
ครับ อือฮึ
บางท่านอาจจะ อาจจะมีความรู้สึกว่าแลกเงินไทยได้น้อยลงนะคะก็อาจจะมีการสวิตช์การท่องเที่ยวไปในจุดอื่นในเอเชียก็เป็นไปได้
อืม อืม ครับ กลายเป็นว่าพอไปปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ย ผล ผลร้ายในแง่ที่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาเที่ยวไทยเมื่อเทียบกับเชิงการเดินทางของไทยเที่ยวนอกเนี่ย ผลร้ายต่อเรื่องของอุตสาหกรรมอาจจะมีมากกว่าใช่ไหมครับ
น่าจะมีผลค่ะ
อืม ครับ ณ ตรงนี้เองเนี่ยเรา เราเห็นสัญญาณเกี่ยวข้องกับการที่เริ่มจะเปลี่ยนเส้นทางจากไทยไปที่อื่นมากน้อยขนาดไหนครับ เมื่อเทียบกับ กับ กับในช่วงปีที่ผ่านมา
อืม จริงๆตอนนี้ถ้ามองว่านี่คือเดือนเอ่อกันยานะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นมากขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเทรนด์ของการ
ครับ อืม
booking หรือว่าในแง่ของเอเจนต์ที่
อืม ครับ
ปกติอาจจะมีการติดต่อประสานมานะคะจากต่างต่างชาติเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากเหมือนปีก่อนหน้าหรือมากเท่าที่เราคาดหวังไว้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในในเรื่องของค่าเงินมันก็ขึ้นลงนะคะคือสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดสังเกตหรือเป็นจุดที่ผู้ประกอบการก็ต้องก็ต้องคอยที่จะมอนิเตอร์อะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ถือว่ามี มีผลพอสมควร แต่ว่าเราก็เกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดนะครับ เกี่ยวข้องกับค่าเงินนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
อา ครับ มาถึงกลยุทธ์ของเราบ้างนะครับ พอ พอแน่นอนว่าเรื่องเศรษฐกิจก็ดี เรื่องค่าเงินแบบนี้ ในเชิงการปรับกลยุทธ์ของผู้ประกอบการสายการบินนะครับ เรามีการเปิดเส้นทางการบินยังไงบ้าง เพื่อรับกับเรื่องของ อ่า หาตลาดใหม่ ๆ ที่ยังมีโอกาสเติบโตและยังมีความต้องการตรงนี้อยู่อะครับ
อืมเอ่อคือต้องบอกว่าการวางแผนในเรื่องของเส้นทางบินหรือตารางบินเนี่ยมันเป็นการวางแผนล่วงหน้าเป็นปีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอ่อสายการบินดูเนี่ยก็คือต้องดูตั้งแต่ผลประกอบการหรือเทรนด์ที่มาจากปีที่แล้วซึ่งค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยสายการบินอย่างของ
อือฮึ ครับ
ไทยไลอ้อนแอร์ เนี่ยเราก็มีเพิ่มทั้งเส้นทางใหม่ๆค่อนข้างเยอะแล้วก็จำนวนอากาศยานเราก็เพิ่มณตอนนี้ก็ประมาณห้าลำหกลำแล้วค่ะปีนี้ก็น่าจะเข้ามาอีกประมาณสองลำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการวางแผนที่ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วปีนี้เราก็ยังยังเห็นเทรนด์การท่องเที่ยวที่ดีขึ้นอยู่อย่างที่เรียนไปตอนแรกว่าเทรนด์ดีขึ้นแต่ว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราคาดหวังแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะคะมันเป็นเรื่องของการกลับมาเดินทางนะคะของของผู้โดยสารตั้งแต่ช่วงหลังโควิดซึ่งมันก็ต่อเนื่องเป็นเทรนด์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี
ครับ อืม ครับ ครับ อือฮึ
สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อืม ครับ เส้นทางใหม่ ๆ ที่เราเห็นศักยภาพใน ต ณ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีการเปิดเส้นทางบินยังไงบ้าง รวมกับของเก่านี่มียังไงบ้างครับตอนนี้
อืม ค่ะของไทยไลออนนะคะเอ่อปีนี้เรามีตัวภายในประเทศนะคะที่เปิดเพิ่มก็จะมีนครพนมแล้วก็มีข้ามภูมิภาคคืออุตภเปาอุดร
ครับ
นะคะก็ถือว่า ได้รับการตอบรับนะคะจากจากผู้โดยสารค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแล้วก็คาดว่าในช่วงของไตรมาสที่สี่เนี่ยก็น่าจะได้รับการตอบรับดีขึ้นไปอีกนะคะในส่วนของไฟล์ระหว่างประเทศเนี่ยปีนี้เราจะเพิ่มญี่ปุ่นเยอะหน่อยนะคะ
อืม ครับ
ก็มีโอกินาวาช่วงต้นปีมีนาโกย่านะคะตัวนาริตะที่บินอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายปีก็จะมีฮอกไกโดแล้วก็มีโอซาก้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเราเห็นว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยบินแวะนะคะของของไทยไลออนเราบินแวะไทเปแต่ว่าในแง่ของตลาดแล้วก็จำนวนผู้โดยสารที่บินไปญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ที่ ที่เราเปิด route ญี่ปุ่นเยอะแบบนี้เนี่ยแสดงว่า อ่า ความนิยมในไทยนี่ยังไม่ตกใช่ไหมครับ ยังแรงต่อเนื่องใช่ไหมครับตรงนี้
ไม่ตกค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับ ยังเรียกได้ว่าครองอันดับ หนึ่ง เลยไหมครับในเชิงของ ของ route ต่างประเทศ
อ่าถ้าเป็นช่วงปลายปีก็เรียกได้ว่าว่าดีเลยค่ะ
อืมเป็นแชมป์
แต่ว่าจริงๆผู้โดยสารที่ที่บินญี่ปุ่นนะคะก็อาจจะมีลักษณะที่เป็นผู้โดยสารครอบครัว
ครับ
หรือว่าบินบินซึ่งในหนึ่งปีเนี่ยอาจจะบินเขาเรียกว่าอะไรทริปใหญ่สักหนหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ผู้โดยสารก็จะไปกันช่วงปลายปีอยู่แล้วแต่ถ้ามองเป็น
อือฮึ อืม
in between ระหว่างปีเนี่ยมันก็จะมีเส้นทางอื่นที่แทรกด้วยเช่นอินเดียหรือว่า
อืม
ประเทศอื่นๆค่ะ
ครับ อย่างญี่ปุ่นเองเนี่ย ตอนนี้เรามีกี่เมือง กี่ กี่ กี่ไฟลต์กันนะครับ
ณตอนนี้เนี่ยเราบินอยู่ทั้งหมดสามเมืองอะนะคะ
เออ
ก็มีนาริตะมีนาโกย่าแล้วก็โอกินาวานะคะสิ่งที่เราจะเปิดเพิ่มก็คืออีกสองเมืองก็คือฮอกไกโดนะคะแล้วก็โอซาก้าค่ะ
อือฮึ ครับ อืม แสดงว่าเติบโตไม่เสร็จถึงขั้น สอง หลักเลยไหมครับในจุดนี้ <chuckles>
ในแง่จำนวนผู้โดยสารเหรอคะ
ครับ ๆ ๆ
ได้ได้อยู่ค่ะ
น่าจะได้อยู่ โต ด โตได้แรงทีเดียวสำหรับเส้นทางญี่ปุ่น
ค่ะ น่าจะได้อยู่ค่ะค่ะ
อืม ครับ อ่า ในเชิง Load Factor บ้างครับของเรา แล้วก็ผลดำเนินงานต่าง ๆ เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนไฟลต์ของภายในประเทศเนี่ยเราก็พยายามให้อยู่ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำได้นะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาก็ทำได้แล้วก็
อือฮึ
เส้นทางระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันหน่อยเพราะว่าระหว่างประเทศในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงบางประเทศก็เป็น
อืม
high บางประเทศก็เป็น low
ครับ
แต่ว่าภาพรวมก็อยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม ครับ ก็ถือว่ายัง ยังเป็นเรตที่สูงอยู่เกินกว่า เจ็ดสิบ แล้วก็แน่นอนว่าเติบโตขึ้นอย่างช่วงหลังโควิดอย่างชัดเจนเลยนะครับตรงจุดนี้
ค่ะค่ะใช่
เออ ครับ ถามคุณนันต่อครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องภาพการท่องเที่ยวของไทยเองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไปไม่ได้ก็คือเรื่องของ อ่า ภาพการนักท่องเที่ยวจีนที่ถือว่าอาจจะมีความกังวลด้านการท่องเที่ยวไทยนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็ดี เรื่องของ อ่า กำลังซื้อด้านเศรษฐกิจของจีน หรืออะไรงี้ก็ดีเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ยเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างหรือเปล่าครับ แล้วมีการวางกลยุทธ์รับมือตรงนี้ยังไงบ้างครับในปีนี้
อืม ค่ะเอ่อเหตุการณ์ผลกระทบจากจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะตามตามข่าวต่างๆที่เราน่าจะทราบกันนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็ยาวมาจนถึงช่วง low season ด้วยสิงหากรกฎาสิงหากันยาอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถามว่าลดลงไปไหมก็ลดลงไปจริงก็คือตามตัวเลขที่เอ่อเราก็น่าจะเห็นกันตามข่าวนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเช่นเดียวกันในช่วงเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงเนี่ยช่วงที่เป็นวันชาติจีนที่เป็นวันหยุดก็มีความต้องการที่จะเดินทางเข้ามาในไทย
ครับ อืม อืม
เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีเรียกว่าเป็นดีมานด์หรือความต้องการ
ครับ อืม ครับ
ที่ เยอะมาก
อือฮึ
ถ้าหากว่าเทียบกับปีที่แล้วในแง่ของเอ่อ capacity ของเราอะนะคะถ้าเทียบกันแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ดีสำหรับ
ครับ
ประเทศนะคะที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะค่อยๆเริ่มกลับมาความเชื่อมั่นในการที่จะเที่ยวเมืองไทยก็กลับมาค่ะ
อืม ครับ มีสัญญาณดีจาก Golden Week ก็ดีนะครับ แล้วก็ปลายปีที่จะเป็น High Season กลับมานะครับ
ใช่ ค่ะ
อา ครับ
ก็หวังว่าจะดีต่อเนื่องไปจนถึงเอ่อปีหน้าแล้วก็ช่วงที่เป็น
อืม
เอ่อวันปีใหม่จีนนะคะวันตรุษจีนนะคะโดยปกติก็ก็จะยาวไปจนถึงช่วงนั้นได้
อ๋อ ครับ อืม ครับ ทีนี้มาถึงการคาดการณ์ของเราแล้วนะครับ ช่วงไตรมาสสุดท้ายปลายปีเนี่ย เราคาดหวังการเติบโตอย่างไรในเชิงภาพรวมนะครับ แล้วก็คาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจยังไงบ้างครับ เพราะว่าจะมีผลต่อภาพของการท่องเที่ยวโดยตรงตรงนี้เลยครับ
ค่ะเอ่อเรื่องของการเติบโตเนี่ยปีนี้เราก็เอ่อตั้งเป้าไว้ว่าผู้โดยสารที่เราจะจะขนส่งนะคะน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างน้อยสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็อยากจะให้ตัวเลขเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
reach ไปถึงตรงตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ ในส่วนของการท่องเที่ยวหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อภาคภาครัฐเนี่ยก็พยายามกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวมาตลอดนะคะคือภาครัฐต้องต้องเรียนให้ทราบว่าไม่ได้นิ่งนอนใจอันนี้ในฐานะผู้ประกอบการก็มีความยินดีเนื่องจากว่า ตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยมันลดลงตั้งแต่กลางปีก็มีการทำแคมเปญร่วมกับผู้ประกอบการตลอดเราก็เชื่อว่าแคมเปญเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลเลยนะวันนั้นหรือเดือนนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่ภาครัฐพยายามสร้างเนี่ยอาจจะมาช่วยที่จะสนับสนุนภาพลักษณ์ในช่วงปลายปีนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะน่าจะกลับเข้ามาท่องเที่ยวไทยมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับ เราคาดหวังจะมีมาตรการกระตุ้นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ปลายปี ช่วงของการท่องเที่ยวไทย
อยากจะให้มีเหมือนกันนะคะเห็นเห็นคนละครึ่ง plus แล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้มีอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือโรงแรมสายการบินเนี่ยค่ะคือคือถ้ามีเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควรนะคะคือมันก็มองเป็นได้สองมุมว่าเป็นช่วง
<chuckles> เออ เออ ครับ อืม
high season อยู่แล้วนะคะความจำเป็นในการกระตุ้นเนี่ยจำเป็นหรือไม่
อืม
แต่ ในอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าหากเราได้กระตุ้นในช่วง high season ด้วยเนี่ยจากสิ่งที่มันมันดีอยู่แล้วเป็นปกติเนี่ยอาจจะทำให้ดีขึ้นเป็น
อืม ครับ
double หรือ triple ก็จะเป็นผลดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ อาจจะเป็นลักษณะแบบ Top up ขึ้นไปอีกนะครับ ในเชิงของการเติบโต
ใช่
เออ
ค่ะ
มี มี มีการพูดถึงเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันแบบในอดีตเหมือนกันที่ครั้งนั้นเองเนี่ยเคยมีช่วงที่สายการบินสามารถร่วมได้ด้วย ตรงนี้เองถ้าเกิดมีขึ้นมาเนี่ยจะ จะเป็นประโยชน์ต่อ ต่ออุตสาหกรรม แล้วก็ต่อผู้เดินทางยังไงบ้างหรือเปล่าตรงนี้
เป็นประโยชน์แน่นอนค่ะจริงๆเชื่อว่านักท่องเที่ยวหรือว่าเรากันเองเนี่ยเราก็อยาก
คนไทยเที่ยวไทย <chuckles>
ท่องเที่ยวอยากเที่ยวอยู่แล้วใช่ค่ะไทยเที่ยวไทย
เออ ครับ
แต่ด้วยด้วยเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะข้อจำกัดที่แตกต่างกันในแต่ละท่านเนี่ยการเที่ยวด้วยด้วยเครื่องบินหรือไปพักโรงแรมที่สะดวกสบายหน่อยก็อาจจะปลายปีอาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม
เงินอาจจะไม่ค่อยพอละใช้มาทั้งปีนะคะถ้าถ้าเกิดว่ามีมาตรการที่ช่วยกระตุ้นเนี่ยก็จะช่วยให้ความอยากในการเดินทางแล้วก็งบประมาณในการเดินทางในการพักโรงแรมต่างๆเนี่ยอาจจะลดลงผู้โดยสารก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ
อืม ครับ อืม อืม ครับผม โอเค วันนี้ชัดเจนนะครับ พูดคุยกันครบถ้วนทุกประเด็นนะครับ แล้วก็เชื่อว่าช่วงปลายปีแบบนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาดี ๆ ที่คนเดินทางกัน แล้วก็แน่นอนอุตสาหกรรมการบินก็น่าจะพร้อมต้อนรับคนไทยนะครับในการเดินทางกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณนันทพรมาก ๆ นะครับ พูดคุยกับเราในรายการนะครับ
ขอบพระคุณมากเช่นกันค่ะคุณตา
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ